ร้อนมาก เกือกคนเลย ไปลงน้ำห้วยกัน ไปเดินเดินเดิน ลงน้ำกัน อากาศร้อนๆ เล่นน้ำดีกว่า น้ำใสๆ น้ำห้วยแบบใส ห้วยศีรษะกระบือ บุญหลายมาแล้ว ตุ้ยนุ้ย น้ำใสไหลเย็น เห็นตัวปลา เย็นสบายเขาแหละ ม่วน มีความสุข มีน้ำห้วยให้ลอย มุดน้ำแน่ ออมสิน ออมทรัพย์ บิ๊กจัมโบ้ บุญหลาย ปิ๊ก กินยามเช้าเสร็จแล้วเข้าร่มเลย อิ่มแล้วเข้าฮ่มเลย ค่อยกินอีกตอนบ่าย ร้อน มัดแบบนี้แกะง่ายค่ะ ไม่มีหลุด เห็นไหม แพนด้าเขามาเฝ้าเนี่ย ตามมาเลี้ยงควายอีกแล้ว ที่ติดตามรับชมคลิปจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ